สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ เราจะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ และก็จะมีการหยิบยกไพ่ยิปซีขึ้นมาประกอบคำทำนายด้วยนะคะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมองโดยภาพรวมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในปีนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในยุคแห่งสายญาณพญานาค เป็นปีมะเสงปีงูเล็กนั่นเองนะคะ ซึ่งงูทุกชนิดก็ถือว่าเป็นลูกหลานของพญานาคทั้งหมดทั้งสิ้น พญานาค งูใหญ่หรืองูเล็ก เป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ ความมีวาสนา และเป็นบันไดสายรุ้งสู่จักรวาล เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์จากการจำศีลบำเพ็ญภาวนา เป็นลักษณะของการศรัทธาในพระพุทธศาสนา และสัญลักษณ์ของพญานาคนี้นะคะ ก็ยังถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยด้วย ดังนั้นในยุคนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ยังถือว่าอยู่ในยุคของสายญาณพญานาคอยู่ เรามาเช็คกันเลยนะคะว่าโดยภาพรวมในปีนี้ ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะมีสิ่งใดที่โดดเด่นขึ้นมา จะมีสิ่งใดที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังกันบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะในช่วงสี่เดือนแรกยังไม่มีการโคจรขยับย้ายของดาวใหญ่ ดาวใหญ่ๆนั้นจะเริ่มทำการโคจรขยับย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มจากดาวพระราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนโชคลาภใหญ่ของชาวลัคนาราศีเมษที่ได้ทำการโคจรยกย้ายในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดาวพระราหูโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา เป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งที่สุดในรอบ สิบแปด ปีนั่นก็คือตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดาวพระราหูแข็งแกร่งเป็นอย่างมากและดาวพระราหูก็จะให้ความแข็งแกร่งนี้เป็นระยะเวลายาวนานถึงหนึ่งปีครึ่งค่ะ ดาวพระราหูจะสถิตอยู่ในเรือนลาภะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถัดจากนั้นในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ ก็จะทำการโคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน มาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา และพอเข้าสู่ในช่วงปลายปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ดาวพระพฤหัสบดีดวงนี้ก็จะทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถือว่าเป็นปีที่มีความพิเศษนะคะ เพราะดาวพระพฤหัสบดีนั้นโคจรสถิตอยู่ในสามภพเรือนด้วยกัน ต้นปีดาวพระพฤหัสยังอยู่ที่ราศีพฤษภ อยู่ในเรือนกดุมภะ กลางปีดาวพระพฤหัสบดีอยู่ที่ราศีมิถุน อยู่ในเรือนสหัชชะ ปลายปีดาวพระพฤหัสบดีอยู่ที่ราศีกรกฎ อยู่ในเรือนพันธุพอเข้าสู่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ ก็ได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีมีน อยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา สิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องพึงระมัดระวังคือเรื่องของการทำงาน ต้องรอบคอบให้มาก แม้ว่าดาวพระพฤหัสจะสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งปี แต่ดาวพระเสาร์ดาวบาปพระเคราะห์ใหญ่ ก็โคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่เสีย สมัยจึงอยากจะให้ชาวลัคนาราศีเมษอย่าชะล่าใจและต้องไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะอย่าประมาทในเรื่องของการทำงาน อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวัง แต่ถ้าเราจะพิจารณาโดยภาพรวมแล้วนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถือว่าเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก ในปีนี้นะคะ สายยานแห่งพญานาคของชาวลัคนาราศีเมษจะให้ผลอย่างเด่นชัดในเรื่องของโชคลาภ การเงิน การทอง จะให้ผลเด่นชัดในเรื่องของความก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตค่ะ เพราะว่าอิทธิพลจากดาวพระราหูที่โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้ ไม่ได้มีเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ ต้องรออีก สิบแปด ปีถึงจะมาเป็นเกษตราธิบดีอีกครั้งหนึ่ง จึงถือว่าปีนี้เป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นปีแห่งความยิ่งใหญ่ เป็นปีแห่งความอุดมสมบูรณ์ของชาวลัคนาราศีเมษอย่างแท้จริง และดาวพระราหูเองก็ถือว่าเป็นดาวแห่งอำนาจ เป็นดาวแห่งเงินทอง เป็นดาวแห่งความสำเร็จ เมื่อดาวแห่งอำนาจเงินทองและความสำเร็จ โคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งแบบนี้ ก็ย่อมส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตา ในด้านรายรับรายได้ คุณจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต คุณจะมีความสำเร็จจากการงานที่ทำ คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศ มีคนนับหน้าถือตา มีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น เป็นปีที่คุณจะได้ริมรสความสำเร็จอย่างชัดเจนค่ะ สิ่งใดที่ชาวลัคนาราศีเมษเคยทำด้วยความตั้งใจจริง เคยลงทุนเคยลงแรงไปกับสิ่งใด ปีนี้จะเป็นปีแห่งการเก็บเกี่ยวค่ะ จะเป็นปีที่คุณได้เห็นดอกเห็นผล เห็นถึงความก้าวหน้าในชีวิตของคุณเอง และชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่เคยติดขัดในเรื่องของโชคลาภนะคะ ปีนี้มีโอกาสเป็นไปได้นะ ที่คุณจะโดดเด่นในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค รวมไปถึงท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเทรดนะคะ การเงิน ช่องทางที่เกี่ยวข้องกับหุ้นกองทุนเหรียญทองคำต่างๆจะมีความสำเร็จและเกิดกำไรกำไรที่ดีต่อตัวคุณ ในจังหวะที่ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะมันอาจจะมีช่วงที่คุณใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ก้อนโตด้วยนะคะเพราะในเรือนลาภะเนี่ยมันก็หมายถึงการเงินได้เช่นเดียวกันตามหลักโหราศาสตร์ที่เขาพูดกันว่าราหูค้นทรัพย์หรือราหูล้วงทรัพย์มันก็อาจจะมีส่วนทำให้ชาวลัคนาราศีเมษได้ใช้จ่ายเงินก้อนมีเกณฑ์ต้องลงทุนมีเกณฑ์ต้องต่อยอดถ้าในปีนี้คุณได้วางแผนการใช้จ่ายเงินมาแล้วว่าคุณอาจจะซื้อหลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ชิ้นโตคุณจะต่อยอดงานต่อยอดธุรกิจก็สามารถจัดทำตามแผนการของคุณได้เลยแต่ถ้าคุณไม่ได้วางแผนการใช้จ่ายเงินมาก็ต้องรู้จักระมัดระวังและรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายเงินของตัวคุณเองให้ดีมันเป็นปีที่คุณหาเงินได้มากแต่ก็เป็นปีที่คุณใช้จ่ายเงินมากเช่นเดียวกันแต่ถ้าเราพิจารณาจากดาวพระพฤหัสบดีดาวพระพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนกดุมภะต่อด้วยเรือนสหัชชะแล้วก็ต่อด้วยเรือนพันธุมันมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีเมษจะได้สร้างความมั่นคงในชีวิตของคุณหลายๆคนนะคะดวงชะตาจะเจอกับความท้าทายในรูปแบบต่างๆแต่เมื่อดาวพระพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนที่ดีดวงชะตาของคุณจะมีการขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างสมบูรณ์นะได้เจอ connection ใหม่ๆได้มีการเดินทางติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์และมีความมั่นคงก้าวหน้าในหน้าที่การงานแต่ดาวพระเสาร์ยังโคจรสถิตอยู่ในเรือนวินาศดังนั้นชาวลัคนาราศีเมษต้องระมัดระวังข้อพิพาทคดีความอย่าพยายามไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายให้ระมัดระวังความเสียหายที่มาจากการทำงานระมัดระวังเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพอุบัติเหตุอุบัติภัยและชาวลัคนาราศีเมษคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการใดหรือสายงานใดคุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตนให้มากช่วงนี้นะคะมั่นใจในตัวเองได้แต่อย่ามั่นใจในทางที่ผิดและอย่าให้ทิฏฐิมานะมันครอบครองความมั่นใจของตัวคุณจนทำให้คุณไม่รับฟังคนอื่นมันอาจจะส่งผลความเสียหายในมุมต่างๆได้สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังตามมาก็คือต้องหลีกเลี่ยงการให้ร้ายป้ายสีใครต้องพยายามปฏิบัติตัวให้ดีปฏิบัติชอบให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องให้อยู่บนพื้นฐานของศีลของจริยธรรมถ้าคุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วศัตรูอุปสรรคเรื่องราวร้ายๆทั้งหลายมันจะค่อยๆมาลายหายไปแต่ถ้าชาวลัคนาราศีเมษคอยยุแยงตะแคงรั่วคอยให้ร้ายป้ายสีคนอื่นในยุคที่เป็นสายยานแห่งพญานาคนี้ก็จะให้ผลในทางตรงกันข้ามค่ะคือจะให้ผลในเรื่องของความแห้งแล้งความติดขัดการขาดน้ำทำให้ไม่เกิดความอุดมสมบูรณ์ซึ่งมันก็เป็นเพียงการเปรียบเทียบให้นึกถึงเรือกสวนไร่นาที่ต้องการน้ำมันก็จะมีความแห้งแล้งและไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานใดหากคุณต้องการคนสนับสนุนก็อาจจะไม่มีคนสนับสนุนก็เป็นไปได้เพราะพญานาคถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งธาตุน้ำดังที่ชาวบ้านเขาได้เรียกกันว่านาคให้น้ำนั่นเองนะคะดังนั้นชาวเมษก็ต้องหลีกเลี่ยงการปฏิบัติตัวไปในทางที่ไม่ดี การให้ร้ายป้ายสีคนอื่นหรือการพูดถึงคนอื่นในทิศทางเสียเสียหายหายนั่นเองค่ะ พอเข้าสู่ระยะปลายปี ดาวพระพฤหัสบดีจะโคจรมาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตา เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษจะได้รับอิทธิพลของความเป็นปฐุมเกณฑ์จากดาวพระพฤหัสบดี ดังนั้นช่วงปลายปีถือว่าเป็นช่วงที่โดดเด่นมากที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ ชาวเมษมีโอกาสตั้งหลักได้ ใครที่ยังล้มลุกคลุกคลานเอาแน่เอานอนกับงานที่ตัวเองทำไม่ได้ หรือยังไม่มีความมั่นคงยังไม่มีความมั่นใจ คุณก็จะประสบผลสำเร็จเจอลู่ทางเจอช่องทางที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวยนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์แต่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องพึงระมัดระวังความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับญาติพี่น้องทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวมีเรื่องให้คุณต้องคอยเครียดคอยกังวลในแง่มุมของความสัมพันธ์แต่อย่างไรก็ตามค่ะสมัยเชื่อว่าหากชาวลัคนาราศีเมษมั่นใจในการตัดสินใจและการกระทำของตัวเองปัญหาที่เกิดขึ้นก็มีเกณฑ์ที่จะเบาบางลงได้ในปีนี้พลังงานในตัวคุณค่อนข้างที่จะสูงนะคะมีความโดดเด่นในเรื่องของการบุกเบิกการริเริ่มคุณจะมีเกณฑ์กล้าคิดกล้าตัดสินใจมีความมุ่งมั่นในเป้าหมายเวลาที่ชาวเมษจะทำอะไรคุณค่อนข้างที่จะใจจดใจจ่อในสิ่งสิ่งนั้นสมัยจึงอยากจะให้ชาวลัคนาราศีเมษพยายามทำผลงานให้ได้มากที่สุดไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานใดก็ควรที่จะผลิตผลงานออกมาให้มากที่สุดตั้งใจทำให้ดีที่สุดถ้าช่วงใดที่มันเกิดปัญหาติดขัดติดค้างคาคาราคาซังเกี่ยวกับเรื่องของการงานคุณก็ต้องเร่งจัดการปัญหานั้นให้เร็วที่สุดอย่าพยายามดองปัญหาไว้เพราะมันจะเป็นพลังงานลบที่สะสมติดตัวคุณนั่นเองค่ะสิ่งที่ต้องระมัดระวังลำดับต่อมาคือเรื่องของการเซ็นเอกสารหนังสือสัญญงสัญญาค่ะบางช่วงคุณอาจจะตัดสินใจด้วยความรวดเร็วจนไม่ทันได้อ่านรายละเอียดของเอกสารนั้นๆทำให้คุณถูกเอารัดเอาเปรียบและเกิดความเสียหายต่อชาวเมษได้เมื่อชีวิตของคุณมีความขับเคลื่อนมันก็ควรที่จะขับเคลื่อนไปพร้อมกับสติปัญญาและความรอบคอบมันถึงจะสมบูรณ์แบบดังนั้นก็อยากจะเตือนชาวเมษในเรื่องนี้ด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะอิทธิพลที่โดดเด่นจากดาวพระราหูที่โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีในรอบสิบแปดปีนี้ก็ย่อมส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีเมษช่วยปัดเป่าสิ่งหนักๆสิ่งร้ายๆให้กลายเป็นดีในที่สุดได้แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าชาวเมษท่านนั้นมีพื้นดวงชะตาเป็นอย่างไรมีบุญเก่ามีความดีสะสมมามากน้อยเพียงใดด้วยค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษชาวเมษท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ